วันนี้จะไปเที่ยวป้อมผีเสื้อสมุทรนะครับ ที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการที่เป็น ป้อมปืนใหญ่เกาะกลางแม่น้ำหนึ่งเดียวในโลก สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามช่อง booplanet นะครับ ตอนนี้ผมก็จะไปป้อมผีเสื้อสมุทรนะครับ ป้อมปืนใหญ่ที่อยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นเกาะนะครับ แต่ว่าจะมีสะพานข้ามไปตรงนี้ก็คือ พระสมุทรเจดีย์นะครับ ซึ่งอยู่ติดกันเลยนะครับ ทางขึ้นไปสะพานข้ามไปป้อมผีเสื้อสมุทรเนี่ย เปิด 8 โมงถึง 2 ทุ่ม ด้านล่างอาจจะดูรกๆหน่อยนะครับ มีการซ่อมแซมแต่ว่าขึ้นมาได้นะครับ ก็เดินบันไดขึ้นมาชั้น 3 ก็จะเป็นสะพานข้ามไปที่เกาะกลางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ผมมาจากฝั่งธนก็นั่งรถเมล์มาก็ถึงแล้ว ถ้ามาจากฝั่งกรุงเทพเนี่ยก็ ต้องข้ามเรือมาจากปากน้ำนะครับ สมัยก่อนแม่น้ำทางฝั่งเนี่ยก็จะกว้างกว่านี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยมันก็จะดูแคบเหมือนคลองเล็กๆนะครับ แล้วดูค่อนข้างตื้นด้วย ส่วน ทางนี้ก็จะเห็นพระสมุทรเจดีย์ซึ่งเริ่มสร้างเมื่อปี 2362 นะครับ สมัยรัชกาลที่ 2 เช่นเดียวกับป้อมผีเสื้อสมุทร ตอนสร้างเนี่ยก็ยังเป็นพระเจดีย์กลางน้ำนะครับ นี่ผมเอากล้องถ่ายจะให้ดูว่าเห็น หอชมเมืองสมุทรปราการนะครับ ที่เพิ่งเปิดนะครับ เราเคยไปทำคลิปกันแล้ว สะพานแขวนนี่ผมหาไม่เจอนะครับว่าสร้างเมื่อไหร่นะครับ สมัยก่อนเนี่ยยังต้อง นั่งเรือข้ามฟากมานะครับ เห็นที่มีคนมาถ่ายรูปสวยๆเนี่ย เรามานี่ก็ขึ้นสนิมแล้วนะครับ ข้างล่างก็เป็น ทางเดินชมเส้นทางธรรมชาตินะครับ ป่าชายเลน แล้วก็ ประวัติศาสตร์นะครับ ป้อมผีเสื้อสมุทรนะครับ ก็จะ เดินวนลงไป 2-3 รอบนะครับ ตรงกลางเนี่ยไม่มีลิฟต์นะ ก็เป็นพื้นที่ของกองทัพเรือนะครับ แล้ว ป้อมปืนใหญ่ที่สร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่2เนี่ยพอถึง สมัยรัชกาลที่ 5 ก็มีการ รบกับฝรั่งเศสนะครับ วิกฤตการณ์รศ112 มีการยิงปืนใหญ่สู้กัน อันนี้เป็นเรือข้ามฟากที่มาจากปากน้ำนะครับ ส่วนสะพานแขวนที่เราข้ามมามองกลับไปแล้วทำให้ผมนึกถึงสวนสนุกสมัยก่อนนะแฮปปี้แลนด์ เกิดไม่ทันแล้วสิ <laughs> ผมก็ไม่เคยไปเหมือนกันนะครับ แต่ตอนเด็กๆจำได้ว่าดังมากนะครับ คือเห็นในทีวีแล้วแบบอยากไปมากนะครับ แต่ไม่เคยไป นี่เจ้าหมานี่เท่มากเลยนะครับ ยืนอยู่ หัวเรือ ทางเดินตรงนี้ก็จะประมาณ 300-400 เมตรนะครับ ก็จะมีศาลาให้พักประมาณ 2 จุดจริงๆไม่ไกลนะครับ เดินไปเรื่อยๆ ไม่ต้องพักก็ได้ ช่วงที่เรามาถ่ายเนี่ยนะครับ
Okay.
กันยายน 2565 กรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยฝนตกแรงทุกวันเลยนะครับ อันนี้ก็กลัวเหมือนกันจะไม่ได้คอนเทนต์ <laughs> พักนี้ออกไปข้างนอกนะครับ บางวันก็ไปฟรีเลยนะครับ ฝนตกนะครับ ถ่ายทำอะไรไม่ได้นะครับ ต้องไป รถติดเจอน้ำท่วมอีกนะครับ ย้อนกลับไปให้ดูตรงราวสะพานเขาจะมีสัญลักษณ์เป็นผีเสื้อนะครับ ป้อมผีเสื้อสมุทรก็คือ มันมีลักษณะคล้ายๆตัวผีเสื้อนะครับ สมุทรก็คือทะเลนะครับ เหมือนสมุทรปราการอย่างเงี้ย คือไม่ได้หมายถึงนางผีเสื้อสมุทรพระอภัยมณีแบบนั้นนะครับ ก็เดินมาถึงตรงนี้นะครับ ทางขวามือก็จะเป็นท่าเรือสำหรับคนที่เดินทางมาทางเรือนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู ป้อมผีเสื้อสมุทรนะครับ ก็เรียนให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ เข้าชมฟรีนะครับ 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม เปิดทุกวันนะครับ ก็ไม่มีเจ้าหน้าที่นะครับ ก็เข้าไปชมได้เลยนะครับ ช่วงนี้ก็คงไม่ต้อง คัดกรองอะไรมากมายนะครับ ท่องโลกประวัติศาสตร์เคล้าธรรมชาติ ดูรูปอันนี้นะครับ จะบอกว่าที่เราสามารถเข้าไปชมถ่ายรูปได้ณปัจจุบันนะครับ ก็คือส่วนที่เป็นด้านล่างนะครับ ที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ส่วนด้านบนที่เป็นสีเขียวๆที่เป็นเส้นทางธรรมชาติเนี่ย ตอนนี้ทางมันขาดนะครับ ก็ ยังเข้าไปเดินไม่ได้ที่มีค้างคาวแม่ไก่อะไรแบบนี้นะครับ แผนผังแบบแนวนอนนะครับ จะเห็นว่าป้อมเนี่ยมีลักษณะคล้ายๆกับผีเสื้อนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปชมด้านในกัน ก็จะมี ป้อมปืนใหญ่ 3 กระบอกนะครับ จากประเทศอังกฤษนะครับ อาร์มสตรอง คือในยุคนั้นนะครับเป็นยุคล่าอาณานิคมนะครับ อังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสนะครับ ประเทศ เพื่อนบ้านของเราเนี่ยอยู่ภายใต้การ ปกครองของ อังกฤษและฝรั่งเศสหมดแล้วนะครับ พอมีอะไรขัดแย้งนิดหน่อยเขาก็จะใช้เป็นข้ออ้างนะครับในการยกทัพเข้ามาบุกสยาม นะครับ อย่างรศ112เนี่ยฝรั่งเศสก็ยกทัพเข้ามา ถึงแม้เราจะมีปืนใหญ่อาร์มสตรองซึ่งซื้อมาจากอังกฤษ เป็นอาวุธที่ทันสมัยมากแล้วนะครับในสมัยนั้น แต่เราก็ยังไม่มีเรือรบที่จะไปต่อกรกับเรือรบของฝรั่งเศสนะครับ พูดตามตรงก็ศักยภาพทางด้านทหารแล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยมันต่างกันมาก ก็มีการยิงต่อสู้กันนะครับ แต่สุดท้ายก็เอาไม่อยู่นะครับ เรือของฝรั่งเศสเนี่ยก็เข้าไปถึง สถานทูตฝรั่งเศสที่กรุงเทพทำให้สยามเราเนี่ยต้องใช้การเจรจานะครับ แล้วก็เซ็นสนธิสัญญายกดินแดนให้แก่ฝรั่งเศสไปนะครับ ก็อย่างที่เราทราบกันนะครับ เรียนหนังสือก็ดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงที่เป็นประเทศลาวประเทศเขมร แล้วก็ยังต้องชดใช้ค่าเสียหายให้แก่ฝรั่งเศสด้วยนะครับ เพื่อรักษาเอกราชของประเทศไทย เอาไว้นะครับ ปืนใหญ่ที่ซื้อมาเนี่ยนะครับมีทั้งหมด 10 กระบอกนะครับ ก็อยู่ที่ป้อมผีเสื้อสมุทร3 กระบอก แล้วก็อยู่ที่ ป้อมพระจุลเนี่ย อีก 7 กระบอกนะครับ ที่เรียกว่าเสือหมอบเนี่ยนะครับ คือมันจะเป็นแขนเหล็กอย่างนี้นะครับ อาร์มสตรอง เป็นไฮดรอลิกน้ำมันนะครับ ยกขึ้น พอยิงเสร็จแล้วมันก็จะ พับลงมา ลักษณะเหมือนกับหมอบลงมาที่ตัวฐานปืนใหญ่นั่นเองนะครับ ส่วนด้านนอกก็จะมีอนุสาวรีย์ของพลเรือเอก พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ หรือว่าเสด็จเตี่ย ตรงไปทางด้านนู้นก็จะเป็นจุดที่ชมนกนางนวลได้ด้วยนะครับ แต่ก็ต้องปลายปีหน่อยนะครับ เราก็ ค้างคาวแม่ไก่นะครับ ตอนเย็นๆไม่รู้ว่า สามารถมองเห็นหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็มองเห็นหอชมเมืองสมุทรปราการนะครับ อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ มองกลับมาก็จะเป็นอนุสาวรีย์ของ กรมหลวงชุมพรนะครับ เสด็จเตี่ยอันเป็นที่เคารพของราชนาวี แล้วก็คนเดินเรือ ป้อมผีเสื้อสมุทรนี่ก็จะมีจุดที่ใช้เป็นโลเคชั่นถ่ายหนัง หรือว่ามีคนมาถ่ายรายการอะไรบ่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีตึกเก่าอยู่ตึกหนึ่งนะครับ เป็นคลังทุ่นระเบิด ด้านในนี่ก็จะมีโขนเรือโบราณนะครับ โขนเรือเนี่ยมันก็คือไม้ที่ต่อเสริมบริเวณหัวเรือและท้ายเรือให้งอนเชิดขึ้นไปนะครับ ก็คงเป็นเรือสมัยโบราณนะครับ ค้นพบเมื่อ ปี 54 นะครับ ด้านหน้าของป้อมปืนเสือหมอบนะครับ ทางด้านทิศตะวันตกของป้อมผีเสื้อสมุทร เป็นโขนเรือขนส่งสินค้าประเภทเพชรพลอยที่มีชื่อว่าปราวตี ซึ่งอับปางอยู่บริเวณป้อมผีเสื้อสมุทรเมื่อประมาณ 300 ปีมาแล้วนะครับ ก็สมัยอยุธยาเลยนะครับ อันนี้ก็สวยดีนะครับ ที่ป้อมปืนเสือหมอบนี่นะครับ ประตูก็จะเป็นไม้หนามาก แล้วก็จะเป็น ลวดลายแบบคลาสสิก แล้วก็จะมีกรอบหรือว่าซุ้มเนี่ยก็ทำเป็นลวดลายมากกว่าใช่ไหมครับ ที่เป็นคีย์สโตน อิฐหน้าวัวใช่ไหม โอเคครับ แล้วเราก็จะไป ชมเส้นทางธรรมชาตินะครับ แต่อย่างที่เรียนให้ทราบว่านะครับ เส้นทางเดินชมธรรมชาติป่าชายเลนเนี่ย ตอนนี้เข้าไปไม่ได้นะครับ ทางขาด เมื่อกี้นี้ผมไปดูฝั่งนู้นแล้วก็เข้าไปไม่ได้นะครับ ลองดู ฝั่งนี้บ้างนะครับ เข้าไปก็น่าจะ ไม่โดนเสือคาบไปนะครับ แต่อาจจะเป็นโดนยุง <laughs> หามไปก่อน เพราะว่ายุงร้ายกว่าเสือ <laughs> คราวหน้าค่อยมาใหม่นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ ป้อมผีเสื้อสมุทรนะครับ ที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม booplanet นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ